ทั้งเถียงคนนี่บ่มีลงคน
ลองให้หยังแต่อยู่นี่ก็ตามก็เจ้าแล้วนะ
มึงอย่ากวดเลยได้เจิน
บ่ต้องอดดอกเลือดคอยรอด
กูสิสีกปากมึงเดี๋ยวนี้
ตาทูบ่ได้ยำเขาคำละกองแน่
นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
เอาต้นไหนก่อนล่ะฮะเนี่ย
กูไม่ได้บอกให้มึงนับ
แน่ไผบอกว่าเนื่อน
นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปคาบลูกคาบหลานมึงหนีจากเฮือนหลังนี้
มันบ่แม่นกระดูก
คันมึงบ่หนีคันกูกลับมาเห็นสูอยู่นี่กูสิเผาทิม
สาธุมาเผาแน่เพราะได้ขาปวกช่วยกันแน่
กูสิเผาหอดมึงสูกับกันหนีจากเฮือนหลังนี้
ไผว่าเขาบ่มีคนเอา ทุกมือเนี่ยก็มีคนแอบมักเขาอยู่ ใส่ล่ะ บ่ฮู้เอ้า ก็เขาแอบอยู่เสียได้จังไหนล่ะ เขาเสือว่าจังไหนก็ต้องมี
สวย สวยปลาล่ำปลาเหลือสวยแบบปรึกษาภัยสวยกระดอกกระเดียสวยขนาดนี้ไม่มีผัวก็บ้าแล้ว เออ ใช่กูไม่มีผัว แต่ไม่ใช่เพราะหน้าตานะคะมันเป็นเพราะสถานการณ์โควิดถึงทำให้ฉันไม่มีผัว